สวัสดีครับ ผมนะฮะ ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อ อุปกรณ์อะไรไม่รู้ นะฮะ ผมโดนมาตั้งนานหลายปี ผมเพิ่งมารู้จักกลุ่มกลุ่มหนึ่ง ที่มีชื่อว่า Stop My Control นะฮะ ที่มีผู้ตกเป็นเหยื่อในกลุ่มประมาณ สามพัน ราย และมีการฟ้องร้องดำเนินคดีหลายร้อยรายนะฮะ กับคลื่นความถี่ ผมไม่เข้าใจหรอกว่ามันเป็นคลื่นความถี่ของอะไร เพราะผมจะเจอมานาน มานานหลายปีนะ ผมก็ไม่เข้าใจผมก็ไม่รู้ มันบังคับให้ผมทำนั่น บังคับให้ผมทำนี่ ขู่นั่น ขู่นี่ผม สารพัดสารเพ ถ้าผมไม่ทำตามมัน ขู่ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่ขู่เอาชีวิตนะฮะ ขู่ฆ่า ทำไมทำตาม ต้องการที่จะแบล็กเมล์ประจานเราต่างๆนานา ทั้งๆที่เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่ามันคืออะไร อ้าง เป็นเจ้า อ้างเป็นฝ่ายความมั่นคง อ้างเป็นตำรวจ นะฮะ อ้างถึงเบื้องสูง นะฮะ ผมไม่เชื่อ นะฮะ กลุ่มกลุ่มนี้มีการอ้างถึงเบื้องสูงด้วยนะฮะ ว่าตัวเขาเองเป็นเบื้องสูง นะฮะ หลังจากนั้นอ้างว่าตัวเองเป็นตำรวจฝ่ายความมั่นคง อ้างคนนั้นอ้างคนนี้ ผมไม่รู้นะฮะว่าเรื่องนี้มันคืออะไร แต่ผมยังจำได้ฝังใจว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนโซฟา ในวันที่ผมย้ายห้องขึ้นไปชั้น สิบเอ็ด แต่ผม ยังไม่ได้ขึ้นลิฟต์ นะฮะ ผมยังไม่ได้ขึ้นลิฟต์ ผมก็เลยยืนอยู่หน้าลิฟต์นะฮะ มันจะเป็นช่องเดินเข้าไป เขาพูดว่าทำไมไม่จับมัน ผู้ชายที่นั่งบนโซฟาก็ตอบว่ายัง มีอะไรสนุกสนุกเล่นงานให้ร้ายมันอีกเยอะ จะทำให้ผู้คนคนดู คนฟังเข้าใจมันผิด จะทำให้พวกมันเข้าใจผิดและก็ฆ่ากันเอง นะฮะ นี่ผมตีความหมายโดยรวม กับสอง ทหารนะฮะ ทหารทักหาผม หรือผมทักหาเขาหรือผมก็ไม่แน่ใจในโปรแกรมโปรแกรมหนึ่ง ผมไม่ได้ไป มีการมีปากเสียงกัน แล้วก็ผมก็ขอโทษนะ แต่เขาขู่ผมอะว่า มีอุปกรณ์อะไรทางทหารน่ะที่ตามตัวผมอะ ทักหาผม สามสี่ รอบ และบอกว่าไม่เคยทักมานะฮะ และเอาอุปกรณ์มาขู่สวัสดีครับ